นับแต่รางวันที่1่หารางวันที่6โดยมีรายละเอียดรางวัลคือดังนี้รางวันที่1่ซื้อถือเลขสี่นำสัต์เลียงกันมูลค่า1,000กีบจะได้ับเงินรางวัลวัน2ล้านกีบรางวันที่ส่ซื้อถือเลข3นำสั์สลับบ่เลียงกันมูลค่า1 0 0 0งกีบจะรับเงินรางวัล5 0 0แสนกีบรางวันที่5ซื้อถือเลขท้าย2นำสัต์เลียงกันมูลค่า1 0 0 0งกีบจะได้ักเงินรางวัล1น0 0 0 0 0กีบ และรางวัลที่6ซื้อถือเลข2นำสัตว์สลับบ่เลียงกันมูลค่าหนึ่งันขีดจะถับเงินรางวัล6 0 0 0บัขีดการเบิิจายรางวัลหอยนำสัตว์หนึ่งเก็บเสี่ยงแม่นใจรางวัลเดียวเท่านั้นบริจายซ้ำซ้อนสลากพัฒนา5 4 5ทับ45นำใสอุปกรณ์เฉพาะในการออกเลขรางวัลมีหมายเลข01หาหมายเลข45ประกอบเป็น4ีหน่วยบาน การเสี่ยงโชคสิ่งรางวัลแมนซื้อหาหมายเลขในหนึ่งเกมมูลค่า1 0 0 0พันกีบสามารถรุ่นถึกรางวัลได้หารางวัลคือรางวัลที่1ต้องถือหาหมายเลข4ี่เลขหน้าจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้1เลขถ่ายต้องถือกับผลออกมูลค่ารางวัลต่ำสุด1ตื้อกีบถ้ามีเงินรางวัลสะสมแมนจะได้หับเพิ่มรางวัลที่2ต้องถือสี่หมายเลข3ามเลขหน้าสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้1เลขท่ายต้องถือกับผลออกรางวัลละหาล้านกีบ รางวันที่สต้องถือสามหมายเลขสองเลขหน้าจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้1เลขท้ายต้องถือก,กับผลออกรางวัน er ละ2อ0แสนกีบรางวันที่4ต้องถือสองหมายเลขหนึ่งเลขหน้าจะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้หนึ่งเลขท้ายต้องถือกับผลออกรางวันละสางพันกีบและรางวัลพิเศษต้องถือหาหมายเลขจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้รางวันละสิบล้านกีบ การเบิกใจรางวัลสลากพัฒนาห4าทับสี่สิบห้าเนื่งเกมเสียงแมนใจรางวัลเดียวทานั้นบนใจซัาซอนบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาแมนัวน่วยธุรกิจหนึ่งของรัฐที่ขึ้นกับการซีนํำและกุ้มของขอกระทรองกันเงินในการเคลื่อนไหวพินจัหนายใบห่วยพัฒนาตุกประเภทด้วยการนำไส้ไหลภาคส่วนเศรษฐกิจเข้าห่วมโดยมิจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ในการเสียงโชกเสียงรางวัลด้วยความสมัครใจ เก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งที่หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดคืนเข้าส่วนระบบการเงินธนาคารเขียงคู่กับการประกอบส่วนช่วยเหลือสังคมและอีกด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นการจํากัดการพนันต่างๆที่บุรึกต้องตามระเบียบกฎหมายขณะนี้คณะกรรมการกุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้สําเร็จการติดสั่งน้าหนักคัดเลือกเอาหน่วยบานที่มีน้าหนักเท่ากันทุกหน่วยและได้นําไปจัดเรียงไว้ตามลําดับ ยูบอนองหับทางด้านนอกของตะเลนเนตุ้มเป็นดีอหพอยเพื่อประกรันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้งแมนได้มีคณะกรรมการมาจากเจ็ดภาคส่วนเข้าห่วมเป็นสักกีพยานปฏิบัติหน้าที่กวดก่าความพร้อมของอุปกรณ์แต่ละสนิทความเหตุกิจกรรมและเซนยั่งยืนผลการออกเลขรางวัลตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน จัดตั้งการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาแมนรอมศูนยุบบนเดียวที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทร,รัฐวิสา,าหกิจหวยพัฒนาส่งนํำไส้ผนการออกเล็รางวัลเป็นเอกภาพการทั่อบเขตทวีปประเทศและในเวลานี้การกวดกาความพร้อมของเครื่องมืออุป,ปรกรณ์แต่ละสนิทที่จะนำไส้ในการออกเลขรางวัลก็ได้สำเร็จเป็นที่้อยต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันเล็กบตัตรไดออกมาประจำนาที ขอเชิญพนักง,งานออกเลขรางวัลได้ออกมาจากเสียงเลขบัตรที่ยูนคขันเป็นข้างที่หนึ่งได้แก่บัตรหมายเลข2ขอเชิญพนักง,งานออกเลขรางวัลได้ออกมาจากเสียงเลขบัตรที่ยูนคขันเป็นข้างที่2ได้แก่บัตรหมายเลข5ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนคขันเป็นข้างที่3 ได้เกยบัรหมายเลขหนึ่งขอเชิญนพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยนิขันเป็นข้างที่4ได้เกียบัรหมายเลข4ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยนิขันเป็นข้างที่5ได้เกียบัรหมายเลข3และขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยนิขันเป็นข้างที่6ซึ่งเป็นข้างสุดท้ายได้เกียบัรหมายเลข6 พนัก,การออกเลขรางวัลจะได้ขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตัวเองจกเสียงได้ขณะนี้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ประจำนาทีอยู่แต่ละหน่วยตุ้มเป็นเดี่ยม้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทาการบรรจุหน่วยบานเข่าใส่หน่วยตุ้มทั้งหหน่วยตุ้มให้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบานเสื่งเจริญบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สีหมายเลขสหน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขอหกหน่วยที่เจ็ดหมายเลขกเจ็ด หน่วยที่แปดหมายเลขแปดหน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ตามาจุดหน่วยบานเขาใส่หน่วยตุ่มั้งหกหน่วยตุ่มก็ได้ครบหน่วยตุ่มละสิบหน่วยบานไปดีเยบะห้อยต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมดหน่วยตุ่มถึงหกหน่วยตุ่มไปพร้อมๆกันเป็นข้างที่หนึ่ง ในโอกาสต่อไปเขาเห็นเสิรนคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลืงรางวัลได้เกียรติึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้มนำพนักง,งานออกเด็กรางวัลมีคือดังนี้หนึ่งเขาเห็นเสิรนคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบสองคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินสามคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาหแห่งชาติ 4. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรม 5. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวร้าวสางาังฆา 6. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและองเที่ยวขอเียนเซิรนคณะกรรมการคุ้มครองการออกเล็กรางวัลจากหกภาคส่วนจะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้มนำพนักงานออกเล็กรางวัลเพิ่มความกิจกรรมกดเสียงให้หน้อยบานตกลงมาสู่บ่อนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มและหนึ่งหน่วยบานในขณะนี้บรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขกรางวัลก็ได้ไปประจําหน้าที่อยู่แต่และในตุ้มนําพนักงานออกเลียกรางวัลเป็นที่เหียบห้อยต่อไปพนักงานออกเลียกรางวัลจะทําการมุนหน่วยตุ้มทั้ง6กหนตุ้มไปพร้อมกันเป็นขั้งที่สอง เกิดสินรัง,งวันเป็นการสร้างอาชีพเสริมการเกษตรมนทำเรืองอะไยได้ให้แก่ผูส้สั่งหาอยส้างแหักเองประมาณสองหลักเพื่อการเก็บเอาเงินดส่วนหนึ่งที่มัเพียงอยู่อท่องไลาเพข่ารอส่วรลบจากเง,งินธนาคารเพื่อผูกกับการประกอดช่วยเหลือสังคมและอีกดานหนึ่งเพื่อเลกคามา,างเทนันต่างๆที่บอถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในโอกาสต่อไปขอเห็นเซิญคณขนกรรมการเด็กกดเสียงให้หนวยบานตกลงมาสู่บทห้องหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มระดังหน่วยบานขอเียนเชิญขอขอบใจน้ำขนากรรมการต่อไปขอเชิญพนพักงานถื่ขันขึ้นไปหับอนุอบาลที่ตกลงมาสู่บทห้องหับทางด้านนอกเพื่อนำไปบรรจุรวมกันใส่อุป,ปกรณ์งงกลม หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่หกต่อไปพนักงานออกเรียกรังวัลจะทำการบรรจุนใน่วบานเข้าใส่อุปกรณ์มงกุม หน่วยที่1น่หน่วยที่สองหน่วยที่3หน่วยที่4หน่วยที่5และหน่วยที่6การบรรจุนนหน่วยบานทาง6กหน่วยบานเข้าใส้อุปกรณ์งกลุมก็ไใดสำเร็จเปลี่ยนทีบรห้อย ต่อไปขอเชิรพนักงานออกเลขรางวัลออกมาประจําทีอยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจํำลักเพื่อทําการบรรจุในบานเข่าใส่อุปกรณ์มีทั้งหมด6หน่วยบาทซึ่งจะเริ่มเตมายเลขหนึ่งหาหมายเลข6หน่วยที่1ห,หมายเลข1 หน่วยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลขสหน่วยที่4ี่หมายเลข4 หน่วยที่ห้าหมายเลข5ห้าและหน่วยที่หกหมายเลข6ลหกการบรรจุนนในบานหมายเลขกเสียงประจำลักเข้าใส่อุปกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นทีเฮ็บห้อย ในโอกาสต่อไปขอยนเซิร์นคณะกรรมการผู้ตั้งหน้าจากห้องวะการสำนักง,งานานายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำนาทีอยู่ประกอบเลขเซียงประจำลักขอยนเซิร์นาการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวแม่นการเซี่ยงเอาหกหน,น่วยบาทจากหกสิบหน่วยบาทดยดดูดน้ำไส้หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขศูนย์ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปรกรณเลขเซียงประจำลักเป็นขั้งที่หนึ่ง หน่วยบาทหมายเลขเสียงประจำลักข้างที่หนึ่งได้แก่หมายเลขหนึ่งขอสชินพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หม,มายเลขหนึ่งพร้อมโดยคณะกรรมการออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์มุกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการมุนอุปกรณ์มุกลมเป็นข้างที่หนึ่งจ็จะตั้งการออกเลขรางวัลห้อยพัฒนามีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ในการเสี่ยงโชคเสิ่งรางวัลด้วยความสมัครใจเท่านั้น พอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับอันวยบานและนํ้ำไปวางไใอยู่บอนห้องหับอยู่ที่ตาแหน่งลักแสน่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้งที่สง หน่วยบ้านหมายเลขเสียงประจําลักขั้งที่สองได้แก่หมายเลขห้าขอเสนญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจําอยู่ในตู้หมายเลขห้าพร้อมด้คณะกรรมการออกมาประจําทีอยู่อุปกรณ์วงกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้งที่สองการดําเนินกิจาการหอยพัฒน,นาก็ายังเป็นการระดมทุนจากสังคมสั่งรายหักของงบประมาณของรัฐเชียงคู่กับการประกอบส่วนช่วยเหลือสังคม และจำกัดการพนันต่างๆที่บอถึกต้องตามระเบียบกฎหมายขอเขอ้าใจน้าขนากรรมการขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลจับอาน่อยบาลและน้ำไปวางไว้ยู่บนห้องหักอยู่ที่ตําแน่งลักซิบต่อไปขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจํำลักเป็นครั้งที่3 นวยบาหมาเลขเสียงประจำลักขั้งที่สามได้แก่หมายเลขสามขอเสนอพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำยูนิตุ้มหมายเลขสามพร้อมด้วยคณะกรรมการออกประจำทีอยู่อุปกรณ์งุงกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการมุนอุปกรณ์งุงกลมเป็นขั้งที่สามตรวจสอบประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละขัง้งไปได้หักเกียริเข่าหงมงเพื่อเปลี่ยนสกิพญา,าน และปฏิบัติหน้าที่เหตดกิจกรรมการออกเลขรางวัลจากบรดาทานคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขอรังวันท้งเจตพักส่วนเขาขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับอนุยบาลและนํำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักพันต่อไปขอให้พนักงานออกเลืกรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจักักเป็นขั้งที่สี่ หมายเลขเสียงประจำลักข้างทีซี 4. ได้แก่หมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสองพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่ยุป,ปกรณ์มุงกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการมูลอุปกรณ์มุงกลมเป็นข้างทีซี 4. ในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้งมีการทายทอดสดทางด้านช่กระจายเสียงแห่งชาลาว์และโบเฟแบบหนึ่งห้อยสามจุดเจ็ดเมกระเฮิร์ทางโทราพแห่งชาลาว์่อ่งหนึ่งและทางเพจเฟสบ,บุ๊คลาวลอตเอรี่ไหล ่งจริมเวลาซาวองเป็นต้นไปขอเข้าใจน้ำคณะกรรมาการขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลจับอนุอบาลและน้ำไปวางไว้อยู่บนหองหับอยู่ที่ตำแหน่งลักหมืน่นต่อไปขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้งที่5 นายบาทหมายเลขเสียงประจำลักขั้งที่ห้าได้แก่หมายเลขหก 6. ขอเชนญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหก 6. พร้อมโดยคณะกรรมการออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์กลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้งที่ห้าเงื่อนไขการรับเอาเงินรางวัลหอยพัฒนาใบหอยที่ถือรางวัลต้องอยู่ในสภาพปกติบ่มีหอยเลือดขีดขาดเพื่อน โบปอบเพลงตัวเลขใดๆท่านจึงสามารถแลกหักเอาเงินรางวัลได้ในระยะ10วันนับตั้งแต่เมื่อออกเลขรางวัลเป็นต้นไปเขาอเขอ้าใจน้ำคณะกรรมการเขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลจับอน,บนุบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งรักหน่วย ต่อไปขอเฮียนเซิร์นคณะกรรมการเสียงน้อยบัตรหมายเลขประจำลักครั้งที่6ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเฮียนเซิร์นขอขอบใจน้ำคณะกรรมการหน่วยบัตรหมายเลขเสียงประจำลักครั้งที่6ได้แก่หมายเลขสี ขอเซิญพนักง,งานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลข4พร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่ปร์ของกรมในโอกาสต่อไปขอเฮียนเซิญคณะกรรมการย่อขนันยกเพื่อเสียงให้หนอนยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอกขอเฮียนเซิญ <c oughs> ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการข้อให้พนักง,งานออกเลขรางวัลจับอนุอบานได้น้ำไปวางไว้อยู่บอนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักห้อย ในคณะนี้น้วยบันทั้งหกน้วยบันก็ได้ถือนาไปวางไว้อยู่บนน้องขับตามตำแหน่งที่โจกเชียงได้เป็นทีบห้อยต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาน้วยบันและทําการไขน้วยบันเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัลย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านนะครับทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่เก้าออกข้างวันที่เสาร์สองเดือนมังกรปีอนปี2ารางวัลเลขโคกโตเลขที่ออกได้แก่หมายเลขเจ็ดเจ็ดสี่ 361 774 361เลขห5ตัวได้แก่หมายเลข74361 74361เลข4ตัวได้แก่หมายเลข4361 4361เลข3ตัวได้แก่หมายเลข361 361เลข2ตัวได้แก่หมายเลข61 61และเลข1ตัวท้ายได้แก่หมายเลข1หมายเลข1 เลขรางวัลหวยเล็กโคกโตก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นเทียพ้อยต่อไปแม่จะได้สืบต่อทําการออกเล็รางวัลหวยนําซัดคอยพนักงานออกเล็กรางวันได้ออกมาประจําทีในโอกาสต่อไป ขอเฮียนเซนินคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบได้ให้เกียรติออกมาประจำนาทีเพื่อทําการออกเลงรางวัลหวยนําสัตว์ขอเฮียนเซิรนหวยนําสัตว์ซื้อสี่นำสัตว์ตนตในหนึ่งเกมสามารถรุนถึกรางวัลในทุกรางวัลน,นับแต่รางวัลที่หนึ่งหารางวัลที่หก หน่วยบาดหมายเลขนำสัตว์ขั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลขสองเก้านำสัตว์เลขเอียนหมายเลขสองเก้านำสัตว์เลขเอียนไวัยนำสัตว์รางวัลที่หนึ่งื่อถือเลขสี่นำสัตว์เรียงกันมูลค่าหนึ่งพันกีบจะได้รับเงินรางวัลห้าห้อยล้านกีบ น้อยบานหมายเลขนำสัตว์ข้างที่สองแต่แกหมายเลข2-6งหกนำสัตว์เลขนักบินหมายเลข2-6งหกนำสัตว์เลขนักบิน <c oughs> การเบิกใจรางวัลคอยนำสัตว์หนึ่งเกี่ยมเสียงแมนใจรางวัลเดือดพันัันบ่อใจซ้ำซ้อน น่วยบานหมายเลขนำสัตว์ขั้งที่สามได้แก่หมายเลข40นำสัตว์เลขนกอินทรีหมายเลข40นำสัตว์เลขนกอินทรีควายนำสัตว์แม่นำไส้40นนนสนสส่น้อยบานนำสัตว์ในการเสี่ยงเอา4ีน้อยบาทนำสัตว์มาเป็นผลการออกเลขรางวัล และหน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ขั้งที่4ได้แก่หมายเลข3ามเก้านำสัตว์เลขกระปูหมายเลข3ามเก้านำสัตว์เลกขกระปูขอขับใจน้ำรกระกรรมการ,าก,ารการออกเลขรางวัลหอยนำสัตว์ก็ได้สำเร็จเป็นที่อห้อยต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากปัฒนา5 45ทับสี่ิบคอยพนักง,งานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำนาที ในโอกาสต่อไปขอียนเซิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวาการสำนักงานนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติออกมาประจำนาทีเพื่อทำการออกเลขรางวัลสลากปัฒนาห45ทับสียนเซิญสลากปัฒนา545ทับรางวัลที่1ต้องถือห่าหมายเลขสี่เลขหน้าจะสลับยุดตาแหน่งใดก็ได้หนึ่งเลขท้ายต้องถือกับผลออกมูลการรางวัลต่ำสุดหนึ่งตื้อกี่ สลักปัตนา5าาทับ4ิม5หน่วยที่1ได้แกมหมายเลข27หมายเลข27รางวัลที่2ต้องถือ4หมายเลข3เลขหน้าจะสลับยุตตำแนหน่งแตก็ไไร1เลขให้ต้องถืกกับผลออกรางวันละ5ล้านกี่หน่วยที่2 ได้แก่หมายเลข06หมายเลข06รางวันที่3ต้องถืก3หมายเลข2เลขหน้าจะสลับยืดแหแมงได้ก็ได้1เลขค้ายต้องถืกกับผลออกรางวันละ200,000กี่หน่วยที่3ได้แก่หมายเลข20หมายเลข20 รางวัลที่4ต้องถืกสอหมายเลข1เลขหน้าจะสลับยูต่ำแ่งไดก็ได้1เลขท้ายต้องถืกกับผลออกรางวัลละสาวพันกีหน่วยที่4ได้กแก่หมายเลข0ูนหมายเลข0ูนและรางวัลพิเศษ ต้องถือหาหมายเลขจะสลับยุทธแ่งได้ก็ได้รางวัลละสิบล้านกี่และหน่วยที่5ได้แกม่หมายเลข0ูนหมายเลข0ูนขอขอบใจนันกการบังคการการออกเลขรางวัลสลักพัฒน,นา545ทับสีก็ได้สําเร็จเปลี่ยนเทียบห้อยต่อไปจะได้ทวนคืนผลการออกเลขรางวัลทั้งหมดให้ประธานในห้ทราบอีกครั้ง ผลการออกเกลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่เก้าออกของข้างวันที่สิาสองเดือนมังกรปี2อ5ันสหารางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่7จ็ดเจ็ดสี่สเจ็ดามหก ธำมสมบีครบขนะนี้ทางกำลังที่ตามความสการทายทอดสดผลการเลือกรางวัลหวยพัฒนาประจำวัที่เก้าในมนีเพลิเพทิ่งครื่องพันนะครับทราบกันตืีข้งหนึ่งกับเลขเสียงหกโตหมายเลขจอดได้แก่หมายเลขเจ็ดเจ็ดสี่สากเลขเสียงห้าโตหมายเลขจอดได้แก่หมายเลขเจ็ดสี่สากเลขเสียงสี่โตหมายเลขจอดได้แก่หมายเลขสี่สากเลขเสียงสามโตหมายเลขจอดได้แก่หมายเลขสามหกหนเลขเสียงสองโตหมายเลขกอดได้แก่หมายเลขหกและเลขหนึตท้ายหมายเลขจอดได้แก่หมายเลขหจากนั้นสืบต่อในการออกหวยน้ำ ส่งออกอยู่4ครั้งด้วยกันผลการลเลขมีดังนี้หมายเลข29นําสัตว์เอียนหมายเลข26นาสัตว์นักบินหมายเลข40นําสัตว์นมอินทรียและหมายเลข39นาสัตว์กระปู๋จากนั้นก็สืบตอนในการเลขสลับพัฒนาหาทับ4 5ซึ่งทาการลกอยู่5ครั้งด้วยกันผลการเลขรางวัลมีดังนี้หมายเลข27หมายเลข06หมายเลข20หมายเลข01และหมายเลข08เนี่ยคือผลการเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่9ในมือนี้แสดงความยินดีน้ำทานในที่เสียงโซค และถึงเล็กกลางวัน